ห้า ข้อดีรถขุดเล็ก wackerneuson มีอะไรบ้างมาชมกันเลยครับ
รูปทรงกระทัดรัด เคลื่อนย้ายสะดวก สามารถยืดหดฐานล้อเพื่อทำงานในตัวอาคารแคบได้ และสามารถติดตั้งหัวเจาะได้เลย เพราะเรามีลาย piping มาให้แล้วจากโรงงาน ซ่อมบำรุงดูแลรักษาง่าย เข้าถึงได้ทุกส่วนไม่ซับซ้อน อัตราส่วนกำลังต่อน้ำหนักตัว ดีที่สุดในกลุ่มรถน้ำหนักเท่ากัน มีระบบไฮดรอลิกแบบ Load Pressure Independent Flow Distribution ซึ่งจะช่วยให้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงมากกว่าระบบทั่วไปถึง แปดเปอร์เซ็นต์
เป็นยังไงกันบ้างครับกับ ห้า ข้อดีของรถขุดเล็ก wackerneuson หากท่านใดสนใจสินค้านะครับ สามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านครับ ขอบคุณครับ